สวัสดีครับฟลุก alwaysfluke นะครับผมก็ จากวิดีโอครั้งที่แล้วนะครับที่บอกเรื่องการ ลงแป้งผสมรองพื้นนะครับให้ติดทนนะก็มีคำถามมานะครับว่าเอ๊ะ ครั้งที่ผ่านมาลงด้วยพัฟนะครับแล้วถ้าลงด้วยแปรงนะเห็นผมปกติเนี่ยผมจะใช้แปรงใช่ไหมแต่ก็คือผมก็อธิบายไปว่าพอดีมีคนถามคำถามมานะฮะว่าถ้าเป็นแป้งลอล่าเนี่ยจะมีวิธีลงอย่างไรนะครับก็เลย ทำแบบวิดีโอครั้งที่แล้วครับสำหรับวิดีโอครั้งนี้ก็จะมา สาธิตนะครับแบบที่เป็นการใช้แปรงกันนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้จะย่อให้ดูสั้นลงนะครับผมโอเคเริ่มอย่างแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ ลด เจ้า รอยย่นตรงหน้าผากก่อนนะครับลงก่อน จริงๆอันนี้ ใช้รอบดวงตาได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ กันแดด หนึ่งปั๊มนะครับ ไพรเมอร์ อันนี้ สักครึ่งปั๊มนะครับ แล้วก็ รองพื้น อันนี้แค่ ประมาณแบบครึ่งหยดก็พอนะครับเพราะจริงๆเราต้องการแค่ให้มี เขามีสีนิดหน่อยนะครับ จากนั้น ใช้แปรง เพื่อความเรียบครับผม สังเกตนะครับน่าจะมีความเงาใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัว แป้งผสมรองพื้นเลยเนี่ยมันจะเกิดความ หนาไม่เท่ากันขึ้นมานะฮะดังนั้น ที่บอกว่าจะใช้แป้งฝุ่นนะครับ ลงไปเลยแบบเต็มที่นะครับอันนี้ แต่ยังไงตัวกรองที่เป็น เจ้า ตัวกรองที่เป็นผ้าครับมันจะกรองให้แบบไม่เยอะจนเกินไปนะครับแต่เราสามารถลงได้แบบ เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้แปรง จะยิ่ง ทำให้สะดวกกว่าการใช้พับนะครับเพราะแปรงเนี่ยจะปัดในส่วนเกินออกไปด้วยนะครับ จากนั้น แป้งผสมรองพื้นนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมี coverage นะครับที่สามารถปกปิดได้นะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้แปรง ก็คือแปรงครับมันจะปัดส่วนเกินนะครับของแป้งฝุ่น แล้วก็เติมเจ้าตัวแป้งผสมรองพื้นลงไปนะครับ ให้เนียน อันนี้เป็นแปรง แบบ ขนสังเคราะห์นะครับแต่ก็คือนุ่มมากนะครับแล้วก็ ละเอียดมากทำให้ได้แป้งปริมาณที่ไม่มากจนเกินไป แล้วก็นะครับส่วนไหนนะครับที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษนะครับก็ใช้พับนะครับ ลง สังเกตผมจะ ลงแต่ช่วงกลางๆหน้านะครับ อืม โอเค จากนั้น ผ้าขนหนูชื้นครับ มีคนถามมีคนถามเช่นเดียวกันนะครับผ้าขนหนูชื้นเอามาทำอะไรนะครับคือผ้าขนหนูชื้นเนี่ยมันจะ ดึง แป้งส่วนเกินนะครับแล้วก็ด้วยความชื้นเนี่ยเขาจะทำให้ แป้งผสมรองพื้นนะครับติดทนกับหน้ามากขึ้นครับ จริงๆสามารถใช้วิธีการพ่นสเปรย์ก็ได้นะครับแต่พ่นสเปรย์มันจะไม่มีแรงกดลงไปนะครับ ลงก้อนนิดนึง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับใต้วิดีโอนะครับเพื่อสอบถามนะครับแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมา ตอบให้ฟังแล้วก็สาธิตให้ดูกันครับผมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ